เดี๋ยวต้องรอน้องกัญญา set up นิดนึงครับ
อืม
โอ้สวยมากแล้วใบหน้าดูยาวมากเลยนะครับตอนนี้ ขึ้นไหมขึ้นยังครับ เดี๋ยวลองดูซิหรือว่าหมอไลฟ์ผิดเพจ มีเพจสำรองเยอะเกินไปตอนนี้ หมอไลฟ์เพจถูกไหม ถูกเพจนะครับ <laughs> คือตอนนี้เพจหลักพี่อุ่มรู้ใช่ไหมว่าเพจหลักตอนนี้คือมันมีการขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยฮะเพจ180,000เราปลิวไปแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็เลยมีเพจสำรองประมาณ3เพจ 3-4 เพจได้นะฮะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเพจสำรองที่เราใช้นะฮะเป็นหลักนะตอนนี้นะครับในสำรองก็จะมีหลักอะนะฮะดูงงไหมฮะงงในงงอะนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูเคสพี่อุ่มกันนะครับแล้วก็นะครับใครเข้ามาแล้วมาทักทายได้นะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามระหว่างไลฟ์นะครับก็ถามได้เลยนะครับเนาะวันนี้เราจะพามาดูเคสพี่อุ่มกันนะครับวันนี้พี่อุ่มมากับแฟนด้วยใช่ไหมครับแฟนเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนแรกขอถามนิดนึงฮะว่าเป็นยังไงฮะถึงขอแฟนมาผ่าตัดได้วันนี้เพราะว่าโดยทั่วไปนะคนไข้ที่เขามีแฟนแล้วอะแฟนเขาจะแบบอย่าทำเลยเธอนู่นนี่นั่นมีวิธีอะไรที่สามารถขอคุณแฟนได้ครับพี่อุ๋มครับ
ก็บอกอยากเปลี่ยนตัวเองค่ะชอบไม่ชอบจมูกตัวเองมันสั้น
จมูกมันสั้นเนาะอันเดิมใช่ไหมครับผมนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาด้วยครับมาเข้ารับคำปรึกษาไปด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าคุณพี่อุ๋มเนี่ยนะครับเขาต้องการทรงประมาณไหนตอนแรกพี่อุ๋มอยากได้ประมาณไหนครับตอนแรก
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับใหม่ดาวิกาเนาะถูกต้องไหมค่รับนะฮะให้ดูแบบมีมิติสักนิดนึงนะครับ
ใช อยากให้จมูกมันยาวขึ้น
จมูกมันยาวขึ้นนะครับเนาะแล้วก็อยากทำให้รูปหน้าของเขาเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นมากขึ้นด้วยนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็เคสนี้ได้รับการแก้ไขยังไงบ้างขออนุญาตไปดูภาพก่อนผ่าตัดสักนิดนึงนะครับนี่ฮะอันนี้คือภาพก่อนผ่าตัดของพี่อุ่มนะครับจะสังเกตว่านี่คือรูปหน้าทั้งหมดของเขาก่อนที่จะทำการผ่าตัดคือต้องบอกว่าเวลาก่อนที่จะไลฟ์นะครับพี่หมอก็ต้องขออนุญาตคนไข้ทุกเคสนะครับเพื่อเขาเรียกว่ามันเป็นสิทธิ์ของคนไข้อะนะครับในแต่ละคนนะครับทำความเข้าใจตกลงกันให้ดีก่อนนะครับก็วันนี้ก็เลยบอกพี่อุ่มว่าวันนี้พี่อุ่มจะได้มีวิดีโอเป็นของตัวเองนะครับจะได้แบบเป็นแบบของที่ระลึกจากคลินิกแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะช่วยคลินิกเราช่วยช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าคอนเทนต์เราหายหมดเลยนะฮะเพราะว่าเพจใหม่เนี่ยเหมือนโล่งๆเลยอะนะครับถ้าใครไม่เคยรู้จักนลินทามาก่อนจะเข้าใจว่าเอ๊ะอันนี้คลินิกเปิดใหม่หรือเปล่าต้องบอกมาก่อนนะฮะว่าคลินิกเราไม่ได้เพิ่งเปิดนะครับเปิดมาประมาณเกือบ5ปีแล้วนะฮะแล้วก็อยู่ดีๆก็เพจปลิวไป <laughs> นะครับดังนั้นขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่กดไลค์เพจเราเพจใหม่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันสักนิดนึงนะครับคุณมุกบอกว่าหน้าหวานดูละมุนมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับอันนี้คือหน้าตรงนะครับของพี่อุ่มนะฮะสิ่งที่พี่อุ่มต้องการจะแก้ไขวันนี้เป็นโจทย์หลักเลยทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยนะครับมีความละมุนมากขึ้นแล้วก็ให้จมูกที่ดูสั้นเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะแลดูยาวมากขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ทำการปรับฐานเพราะว่าพี่อุ่มเนี่ยถอยเลยฮะถอยตัวท็อป option เต็ม option แน่นๆนะฮะมีการปรับฐานแล้วก็มีการแต่งปลายพร้อมด้วยการรองปลายด้วยกระดูกสังเคราะห์ด้วยกันยานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจำเป็นต้อง ได้ยัง เดี๋ยวเช็ดนิดนึงครับเช็ดนิดนึง ได้ยังกันยา ได้แล้วได้แล้วโอเคมาแล้วโอ้ย
ถึงตอนพูดเช็ด
โอ้ย เบื่อจังเลยเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็ไม่ดีเพจก็ล่มนะฮะ
มาตอนหนูเช็ด หนูเช็ดพอดี
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อนะครับก็เนี่ยครับจะเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะครับว่าหน้าตรงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงคือจมูกเขาดูยาวขึ้นเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างว่าด้านข้างเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเคสพี่อุ่มนะครับดูด้านข้างนิดนึงครับ นี่ฮะอันนี้เป็นก่อนที่เราทำการผ่าตัดแก้ไขนะครับสังเกตว่าจมูกของพี่อุ่มเนี่ยค่อนข้างสั้นแล้วก็ปลายเนี่ยนะฮะเป็นจุดสำคัญเลยนะที่เขาต้องการให้มันมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับเรามาดูครับอันนี้ before นะฮะเรามาดู after นะครับฟึบเห็นไหมฮะจะสังเกตว่าตอนนี้ครับใบหน้าของพี่อุ่มเนี่ยนะครับมีความเขาเรียกว่าได้สัดส่วนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นจมูกแล้วก็รูปทรงใบหน้าจะสังเกตเห็นว่ารูปทรงใบหน้าของพี่อุ่มตอนนี้นะครับมีความเรียวยาวมากขึ้นแล้วก็สัดส่วนที่ได้นะครับเห็นไหมครับเรามาดูตรงนี้นิดนึงฮะอยากจะให้ดูมุมนะฮะเห็นไหมครับว่ามุมระหว่างตรงโคนจมูกเนี่ยนะครับมันทำมุมพอดีเป๊ะเลยเพราะว่าตอนแรกกับพี่อุ่มก็กังวลเหมือนกันใช่ไหมครับว่ากลัวเสริมออกมาแล้วเนี่ยมันจะจิกตาล้างตานะครับคือต้องบอกว่าการเสริมแบบพอดีเนี่ยนะครับมีแต่ปังนะฮะไม่มีพังแน่นอนแต่ถ้าเราเสริมจมูกแบบโอเวอร์จนเกินไปนะครับตรงเนี้ยมันจะล้างแล้วทำให้ตาจิกนะครับเนี่ยฮะลายเส้นที่ได้นะครับมุมที่ได้นะครับระหว่างตรงนะครับหน้าผากแล้วก็โคนจมูกเห็นไหมฮะจะสังเกตว่ามันค่อนข้างดู smooth แล้วก็ราบเรียบมากหมออยากให้พี่อุ่มลองลูบๆนิดนึงครับ ลูบนิดนึงครับ เป็นไงครับละมุนไหม เหมือนจมูกจริงๆเลยเนาะถูกต้องไหมครับนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ทำให้จมูกดูละมุนมากขึ้นก็คือเทคนิคการวางซิลิโคนนั่นเองที่ต้องวางถูกตำแหน่งก็คือ เคยทานพวกอะไรอะ ซี่โครงหมูไหม ซี่โครงหมูอะซี่โครงหมูเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับเยื่อขาวๆเคยเห็นไหมครับนั่นแหละอันนั้นเขาเรียกว่าเยื่อหุ้มกระดูกนะครับดังนั้นการวางซิลิโคนอ่ะถ้าเราวางตำแหน่งนั้นพอดีปุ๊บนะครับมันจะไม่ทิ้งให้เห็นเป็นขอบและมันก็จะไม่มีการเคลื่อนแน่นอนนะครับอย่างเช่นเคสพี่อุ่มเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยครับเหมือนจมูกจริงมากเลยเดี๋ยวลองให้เจ้าตัวลองลูบนิดนึงแล้วกันครับว่ามันเหมือนตรงไหนมีขอบอะไรไหมไม่มีนะ มีไหม เหมือนจมูกเราจริงๆเลยเนาะอันนี้เหมือนคุณแม่ให้มาเลยโอเคไหมครับส่วนตรงปลายนะฮะเห็นไหมฮะจะสังเกตว่าก็ไม่ตึงครับเห็นไหมฮะมีความยืดหยุ่นนะฮะเวลาเราไปแตะเวลาเราจะดูว่าปลายจมูกของคนเราเนี่ยนะครับตึงหรือเปล่านะครับเราก็ใช้นิ้วชี้เรานะครับสวัสดีครับคุณอ้อยนะครับนะฮะค่อยๆจับตรงปลายเห็นไหมฮะพอจับตรงปลายปุ๊บท่านนิ่มนะฮะแล้วก็เทียบกับบริเวณตรง เนี่ยครับหน้าหูเนี่ยถ้ามีลักษณะที่ความตึงไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แสดงว่าโอกาสการทะลุในอนาคตเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับอ่ะ คุณแนนนี่บอกว่าเจ้สวย
น้องที่มาด้วยกันค่ะ
อ๋อมาด้วยกันใช่ไหมครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับถ้าใครมาทีหลังนะอันนี้หลังทำทันทีนะครับแล้วก็มาดูก่อนทำกันนะครับอันนี้ before นะนี่ฮะ นี่ครับ before นะ before นะครับขออนุญาตนะฮะ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับพอคนไข้เสริมจมูกไปแล้วอ่ะ ภาพ before เผาทิ้งเลย <laughs> คือเขาแบบมีตอนไหนก็สมมตินะบอกว่าเอ๊ะขอดูภาพสมัยเด็กๆได้ไหมเอ๊ะไม่มีสมัยก่อนไม่มีกล้องไม่มีกล้องได้ไงสมัยก่อนก็มีกล้องฟิล์มแต่บอกว่าไม่เคยถ่ายเลยสมัยเด็กๆนะฮะคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทุกคนเป็นอย่างนี้จริงๆครับบอกว่ารูปเก่าไม่มีแล้วลบหมดเครื่องแล้วไม่เคยถ่ายเลยสมัยก่อนไม่ชอบถ่ายรูปแต่เผอิญว่าพอหลังเสริมปุ๊บยังชอบถ่ายรูปขึ้นมากขึ้นแต่ตอนสมัยก่อนไม่ชอบนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกัญญาเดี๋ยวกัญญามาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ โอเคครับ คุณนันทิดาบอกว่าเจ็บไหมครับ
ไม่อะค่ะ
ไม่เลยใช่ไหมฮะชิลไหม
คิว
แต่กลัวนิดหน่อยเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอพับอุ้ยสะดุด <laughs> ขอพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวพี่อุ่มมองไปที่โคมไฟเหมือนเดิมนะครับขออนุญาตครับหมอจะพาไปดูทรงแต่ละฝั่งว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะพามาดูฝั่งซ้ายบ้างครับนะว่าเป็นยังไงบ้างเห็นไหมฮะทรงซ้ายขวาจะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในรูปแบบเขาเรียกว่ามุมองศาที่มันเหมือนกันแหละนะครับแต่บางทีอ่ะความสูงของโหนกแก้มและหน้าผากหรือว่าบริเวณสันจมูกทั้งสองข้างเนี่ยบางทีสูงแตกต่างกันมันจะทำให้ทรงจมูกเนี่ยแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้ด้านซ้ายนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมฮะจะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาด้านขา <laughs> ช่วงนี้แบบเพจก็พังอินเทอร์เน็ตก็ไม่ดีลิ้นก็พันกันจริงๆไม่ได้อัพยาเลยนะครับ <laughs> คือแบบว่าไม่รู้เป็นไรช่วงนี้ลิ้นดูพันกันนิดนึงนะฮะแต่ว่าต้องบอกงี้ครับว่ามีคอนเทนต์ดีๆก็อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนี่ด้านข้างนะฮะเห็นไหมฮะด้านซ้ายเห็นไหมฮะก็จะสวยเหมือนกันนะครับผมเนี่ยให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมบริเวณตรงปลายจมูกแล้วก็ปากเห็นไหมครับเป็นมุม90องศาแล้วก็มุมบริเวณตรงโคนจมูกแล้วก็หน้าผากเนี่ยนะครับเป็นมุมที่ smooth มากก็คือประมาณสัก120องศาได้นะครับโอเคไปสองสาวกลับไปฝั่งนู้น <laughs> เดี๋ยวขอฝั่งนี้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับก็จะอธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับแล้วก็ขอสัมภาษณ์เพิ่มเติมสักนิดนึงฮะ เป็นไงครับตอนนี้ดูมานานไหมครับพี่อุ่มครับดูมานานไหมเอาจริงแล้วเนี่ยเรื่องศัลยกรรมเนี่ยเราดูมานานไหมเอาแค่เรื่องศัลยกรรมไปเฉยนะ
สักระยะหนึ่งค่ะ
ระยะหนึ่งนี่นานไหมครับผม
ประมาณ 6 เดือนได้
6 เดือนอันนี้คือ6 เดือนเนี่ยเราศึกษาเรื่องศัลยกรรมถูกต้องไหมครับหรือว่าศึกษาคลินิกนี้เพจนี้เพจเดียวและรู้จักเพจนี้ได้ยังไงครับพี่อุ่มครับ
ศึกษาแค่เพจนี้เพจเดียวเลย เพื่อนแนะนำค่ะ
เพื่อนแสดงว่าเพื่อนเคยทำมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพื่อนมาทำที่นี่แล้วก็มีน้องมาทำอยู่ที่นี่
อ๋อเพื่อนทำได้นานหรือยังคะ
น่าจะปีกว่าๆได้
ปีกว่าๆแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เห็นเป็นยังไงบ้างครับมันดูเนียนไหมเอาจริงแล้วถ้าเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนเนี้ยเคยเสริมจมูกมา มันดูเหมือนจมูกจริงมากไหมพี่อุ่มว่า
ใช่ที่เห็นของเพื่อนคือเพื่อนมาแก้ที่นี่นะคะเคสแก้
อ่าฮะ
คือจมูกแรกที่เห็นอะมันคนละอย่างแล้ววันนั้นไปคุยกันแล้วเห็นว่าทำไมจมูกเพื่อนมันดูละมุนขึ้นมันดูแบบมันดูธรรมชาติก็เลยถามนางนางก็เลยบอกว่ามาแก้อยู่ที่นี่
อือฮึ
แล้วก็พี่หมอ โอเคมาก
โอ้โห
กันเองมากแล้วก็ให้ความรู้แบบดีมากคุยดีมากเลยแบบว่านางก็จะพูดว่าเขาใจดีมากมึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
นางให้กำลังใจแบบที่สุดแล้วก็เชียร์คลินิกนี้คลินิกเดียวด้วย
โอ้โหรู้สึก ปลาบปลื้มมากเลยนะครับคือระหว่างเนี่ยถือกล้องอยู่อะน้ำตาไหลนะครับน้ำตาซึมจริงๆเลยนะฮะคือแบบว่าต้องบอกว่าในช่วงที่แบบว่ามรสุมมาฮะเพจปิวก็ยังมีแบบว่าความรู้สึกดีๆที่เราได้รับจากพี่อุ่มเหมือนกันนะครับและเป็นไงครับเจ็บมากอย่างที่คิดไว้ไหมครับพี่อุ่มครับตอนแรกก็จะมีตื่นเต้นนิดนึงเนาะไหนลองเล่าให้ฟังสิครับว่าตื่นเต้นตรงจุดไหนบ้าง
ตอนแรกก็กลัวค่ะกลัวแบบกลัวจะเหมือนตนเองจะหายใจไม่ทันเลยอะ แต่ก็พอได้คุณหมอช่วยพูดช่วยคุยพาคุยอะไรเงี้ยมันก็ผ่อนคลายมันก็ดีขึ้นแต่ตอนที่เจ็บที่สุดก็คือตอนฉีดยาชานะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เจ็บมากนะคะ
ไม่ได้เจ็บมากเนาะแต่ถามว่าถ้าบอกว่าไม่เจ็บเลยมันก็เหมือนโกหกเนาะถูกต้องไหมฮะแต่มันก็อาจจะแบบเหมือนเจ็บแบบเหมือนแบบเข็มนึงอะเนาะตอนเข้าไปคือต้องบอกงี้ครับว่าบางทีคนไข้เขาตื่นเต้นเคยเจอเหมือนกันนะฮะพอตื่นเต้นปุ๊บแล้วหายใจเร็วอะถ้าเคยดูหนังไหมฮะมันจะมีโรคโรคนึงอะที่ว่าเวลาเราหายใจเร็วๆอะครับแล้วเราจะแบบเป็นการเอาคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายเราอะออกไปอย่างแบบเร็วผิดปกติมันจะเกิดการมือจีบได้อันนั้นก็จะเป็นเขาเรียกภาวะเครียดนิดนึงดังนั้นเนี่ยถ้าคนไข้บางคนครับเขากังวลมากก็จะมีปัญหานั้นด้วยนะแบบมือดูปลายมือแข็งดูแน่นหน้าอกได้แต่ของพี่อุ่มก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะว่าพอพี่หมอบอกว่าให้หายใจช้าๆพี่อุ่มก็หายใจช้าๆเนาะแต่จริงๆแล้วไม่เป็นไรเนาะคุณพี่อุ่มเนาะคือแบบบางทีจินตนาการมันทำให้เรารู้สึกแบบกลัวมากจนเกินไปใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วก็ชิวๆเนาะแล้วเป็นไงครับตอนดูทรงแล้วโอเคไหม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ โอเคค่ะถูกใจมาก แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเพราะด้วยความที่ตัวเองเนื้อน้อยไงคะไม่คิดว่าจะเอาขึ้นได้ขนาดนี้หรือว่าแบบได้ทรงที่แบบถูกใจขนาดนี้ด้วย
<laughs> ครับผมอันนี้บอกได้เลยนะฮะว่าสวยแล้วก็ perfect มากๆเลยฮะสวยแล้วก็ดูแพงมากอ่ะสาวๆมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมครับเมื่อกี้ไหนน้องกุ้งมาตรงนี้สิครับน้องกุ้งมานิดนึงฮะเข้ากล้องนิดนึงน้องกุ้งลองแนะนำหน่อยสิเมื่อกี้แนะนำไปแล้วใช่ไหมครับว่าหลังผ่าตัดต้องดูแลอะไรบ้างไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ ลองเดี๋ยวหมอวันนี้หมอจะสอบน้องกุ้งแล้วกันนะสอบน้องกุ้งนะถ้าน้องกุ้งตกนะฮะ ให้ทำอะไรดีวิดพื้นได้ไหมโอเคอ่ะพี่อุ่มครับเมื่อกี้น้องกุ้งเขาอธิบายอะไรบ้างครับอ้าวแล้ว
เอางานเข้า
จำไม่ได้อะค่ะ
<laughs> จำไม่ได้
อ่ะเอาเท่าที่จำได้แล้วกันครับว่าหลังผ่าตัดต้องดูแลอะไรบ้างที่น้องกุ้งเขาอธิบายไป
ให้ใช้น้ำเกลือ
ใช่ค่ะเช็ดทำความ
อธิบายไปเลยครับน้องกุ้งอธิบายไป
ใช้น้ำเกลือค่ะเช็ดทำความสะอาดหน้านะคะ14วันนะคะ
น้องกุ้งเข้ามาฮะหรือว่าน้องกุ้งตัวใหญ่ไปเนี่ยมันหลุดเฟรม
นะคะแล้วก็งดรับประทานอาหารทะเลของหมักของดองของแสลงอาหารรสจัดนะคะแล้วก็พวกแอลกอฮอล์นะคะอย่างต่ำ1-2 เดือนนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ประคบเย็นเยอะๆนะคะแผล
อืม
อะไรนะประคบประคบเหรอ
จะได้ ประคบ ประคบ
ทำไมมันลิ้นพันกันทั้งคลินิกเลยเนี่ยคลินิกนี้มันอัพกัญชามาหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ประคบเย็นเยอะๆนะคะแผลจะได้ยุบบวมไวๆค่ะ
อ่าฮะใช่ครับแล้วก็ถ้าคนไข้ถามว่านอนตะแคงได้ไหมนอนได้ไหม
นอนได้ค่ะนอนตะแคงได้ค่ะสวมแว่นได้เลยค่ะ
แว่นอะไรฮะแว่นตาดำน้ำ
แว่นสายตา <laughs> แว่นสายตาค่ะแว่นที่ใส่แบบ
ถ้าสมมุติถ้า ในเคสที่สายตาสั้นนะครับสามารถใส่แว่นได้เลยนะครับที่อื่นอาจจะห้ามแต่ที่นี่
ไม่ห้ามไม่ห้ามค่ะ
ห้ามไหมฮะ ไม่ห้ามนะครับก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยแต่แค่ระวังพวกอาหารเนาะอาหารหมักดองอาหารรสจัดนะครับเพราะว่าต้องบอกงี้ครับช่วงแรกเนี่ยบางทีเนี่ยเคยเอางี้นะฮะเคยกินของเผ็ดๆแล้วแบบรู้สึกคัดจมูกไหมรู้สึกตันๆจมูกน้ำมูกไหลไหมอันนี้เหมือนกันครับเพราะว่าเราหลังทำอ่ะเรายิ่งอาจจะมีอาการตันมากกว่าคนอื่นและอาจจะมีการบวมมากกว่าคนอื่นได้ดังนั้นเนี่ยถ้าไปกินตอนนั้นเลยอ่ะเราจะแยกไม่ออกเลยครับว่าอาการบวมที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดจากความผิดปกติหลังผ่าตัดหรือเกิดจากอาหารดังนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับภายในช่วงแรกๆและกันเนาะ14 วันเรามาตัดไหมกันแล้วก็สมมติถ้าแบบโอ้คันจริงๆพี่หมออยากกินจริงๆ message มาหาได้ครับว่าอนุญาตหรือเปล่านะครับแต่ไงก็ตามถ้ารู้สึกว่ามีอะไรกังวลมีอะไรไม่สบายใจหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อได้ตลอดเลยเนาะเพราะว่าพี่โมเนี่ยช่วย standby ตลอดเลยจะสังเกตว่า ขอบตาพี่โมจะดูคล้ำที่สุดในคลินิกเพราะว่าพี่โมเนี่ยจะช่วยดูแลคนไข้ทุกคนนะฮะไม่ว่าจะมีคำถามอะไรเนี่ยพี่โมก็ตอบได้ตลอดนะฮะถึงนางจะตอบไม่ได้นางก็ตอบอ่ะหรือ <laughs> คือแบบว่าโอเคมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครกังวลใจอะไรนะครับก็สามารถที่จะติดต่อหลังผ่าตัดได้ตลอดเช่นกันนะครับเนาะวันนี้ขอบคุณพี่อุ๋มมากๆเลยนะครับที่เป็นเกียรติให้พี่หมอได้สัมภาษณ์ผ่านไลฟ์นี้นะครับแล้วเราเจอกันไลฟ์หน้าเนาะนะครับเดี๋ยวดูนะฮะว่ามีคำถามเพิ่มเติมไหมโอเคไม่มีครับก็เราเจอกันนะครับสวยมากครับนี่โอ้โหน่ารักครับ
ค่ะ
โอเคครับแล้วเราเจอกันนะครับก็ช่วงนี้เนาะช่วงนี้นะครับอาจจะมี เขาเรียกว่า ประกาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมุติถ้ามันมีประกาศเรื่องการแบบว่าการปิดเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็สามารถที่จะนัดเคสที่นัดคิวมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับติดต่อเราได้ตามปกติแต่ขอนิดนึงแล้วกันเนาะช่วงนี้นะครับเคสพวกเคสที่ปรึกษาอยากจะปรึกษานะครับ อาจจะไม่สะดวกที่จะรับนะครับเพราะว่าเราอยากจะให้คลินิกของเรานะครับแบบว่าไม่มีความแบบแออัดเนาะในเรื่องคิวคนไข้นะครับดังนั้นเนี่ยเคสที่นัดพี่หมอเหมือนเดิมนะครับก็สามารถมาได้เหมือนเดิมนะครับทักเพจมาได้เลยหรือเคสที่ตัดไหม14 วันนะครับก็สามารถเข้ามานัดตัดไหมได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับมีอะไรก็สามารถ keep contact กันได้เรื่อยๆนะครับสมมุติว่าถึงขั้นที่ต้องแบบว่าเขาสั่งปิดทั้งกรุงเทพจริงๆปิดคลินิกจริงๆนะครับก็จะมาออนไลน์มาไลฟ์มาคุยกันทุกวันแล้วกันเนาะนะครับแล้วเราเจอกันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามผ่านไลฟ์นี้แล้วเราเจอกันนะครับบ๊ายบายครับอ่ะมีคนบอกว่าติดตามไลฟ์ต่อไปเคสพี่หมอด้าโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับเป็นยังไงบ้าง